ก็ลองพูดดังๆหน่อยเห็นไหม
ฮัลโหลไหนอ่ะแล้วกูจะมองไหนอ่ะ
นี่ไงอันเนี้ยเห็นไหม เนี่ย test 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 test
โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับคุณ INGREAL ก็กำลังจะโชว์ไอคุณต้องลองเดินดินะถ้าไม่งั้นผมจะพูดยังไงได้ล่ะ
คุณมากับผมครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเดินตาม ตอนนี้เราเข้าสู่โหมด Active Track แล้วนะครับเป็นในการบินตามของโดรน
ครับผม
นีโน่
นีโอ
นีโอ
นีโน่
นีโอนะครับเอ้ยจีไอจี
จีไอจี
จี
ไอเพื่อนเองอ่ะจำได้ป่ะเนี่ย
จี
ว่ามันจำมึงได้อ่ะ
จีไม่สบาย
ตอนเด็กๆอ่ะมันจะจำได้นะ
จริง จีโอ้จีโอ้ยเจอตั้งนานไม่เจอตั้งนาน
จีจำออยได้ป่ะจี เฮ้ยจำได้นะเนี่ย
ไม่เจอตั้งนานโอ
ปกติตั้งแต่ออยไป้อ่ะไม่สนใจเลยอ่ะ
ไม่เจอตั้งนานโอ้โหโอ้
เฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จำได้เหรอครับ
โอ้ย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 จีโอ้ยเจอตั้งนานอ่ะโอ้
โอ้ย
ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
เป็นไง สบายดีครับ
โอ้ยเจอตั้งแต่เด็กนะครับ โอ้ย มาแล้วมา ไปเล่นกันไหมไปเล่นกันไหม ไปแล้วมันเป็นอะไรอะฮะต้องใส่ อ๋อมันชอบมุดก็เลยใส่ไว้กันไว้เฉยๆ iPad Air นะครับ
สรุปว่าใช้ตัว DJI นี้
ใช้ไมค์ได้
ใช้ได้แบบ
มีเสียงพูดมาด้วยนะฮะ
ใช่แต่ก็จะมีการตัดเสียงรบกวนนะครับถ้าปกติไม่เสียบไมค์อ่ะ
ได้ครับ
มีตัดเสียงรบกวน
แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสกันว่าไมค์ที่เราได้ยินชัดขนาดไหนโอเคครับ
เดี๋ยวลองฟัง โอเคครับ
เจียว